สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาอยู่ที่วัดป่าเลไลเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ออกจากวัดมา เดือนสกาวเข้าไปแท่น อยากให้ลูกได้บุญนำ มาหาปูค่ะ มาหาปู46ก่อน เนาะค่ะเนาะหาย่าพิมพาเพิ่นได้ตัวเด็ดตัวดียัง ไก่มือไก่วันแล้ว ก่อนๆเพิ่นให้910เลขแม่ตะเคียน มี910แต่ว่าเลข3ตัวนะเพิ่น มันออกเลขท้ายลอตเตอรี่เนาะเลขหน้าหรือเลขหลัง
เลขท้ายลอตเตอรี่
เลขท้ายลอตเตอรี่ออก3ตัวตรงๆค่ะท่านผู้ชม924แม่นบ่ นี่ งวดนี้ได้ไป เบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม แม่พิมพาเพิ่นไปเข้าฝันปู่ยัง เอาได้แล้ว ได้แล้วได้หมด
เดี๋ยวค่ะฟันกล่องกัน
อ๋อมึงหูจักหม่องเขาเจ้าอยู่บ่ซั่นมึงอยู่ไสตอน
ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม ปู่กำลังสั่นเข่าอยู่ ปู่สั่นเข่าอยู่ท่านผู้ชม วันที่17เดือน1 64
มึงว่างอยู่บ่มึงบ่ได้ใส่อันบ่
มองเห็นบ่คะท่านผู้ชม
เออเดี๋ยวกูสิขี่ไปหาเอาเฟรมเดี๋ยวกูออกไปกูสิโทรหา
มันกำลังเว้าโทรศัพท์อยู่
เออกูอยู่บ้านอยู่นี่กูสิออกไปหาเอาเฟรมอยู่
นี่ค่ะ
เราไปเฟกไปพุ่นไปเฟก
901 กับ014ค่ะท่านผู้ชม กดก่อนเพิ่นให้190 โอ้ยบ่แม่น
เออ แท้ละ
910หรือว่า190เนาะ
อ๋อแค่นี้แหละ
งวดก่อนน่ะจำได้อยู่924กับ910มั้ง นะ งวดก่อนเพิ่นให้924กับ910น่ะเขียนไว้น่ะ งวดก่อนนี่
อันนี้งวดนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้งวดนี้อันนี้
อันนี้งวดนี้
นี่
มีเลขถูกนะ
901กับ 014สงสัยปูนั่งกินข้าวอยู่นั่นล่ะมั้ง
เป็นชั้นเพลอยู่ค่ะท่านผู้ชมนะคะจะ
นั่งสันข้าวอยู่นั่นล่ะ
ไปถามปู่ว่าเป็นว่าจังใดนะคะ 2 3
เอาเลขทูบบ่ เลขทูบกับมีบ่
ค่ะมีเลขธูปด้วย
นี่ค่ะท่านผู้ชม901 104
โอ้ยเจ๊
1 บอกผิดบอกถูก
901 014นะคะ
โอ้สติสตังมาอยู่กับเนื้อกับตัว
เลข ปู่เพิ่นเขียนไว้ให้เนาะเจ๊แดงว่ามีสติหรอสตังก็สงสัยสิว่ามีงานโควิดเขา
901กับ014
แต่ว่าอันนี้เลขธูป
เลขถูกตัวใด
เพิ่นจุดไว้230
230
เอาแคปหน้าจอไว้ เนาะ ตัวเลขทุกตัวนำมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ก็มันก็จะมี บางสำนักเข้าเนาะบางสำนักก็บ่เข้าบ่ว่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชม
230มักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อล่ะเนาะ
มัก ค่ะ มักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เออ ท่านอยู่บ้านนอนเบิ่งอยู่เรือน บ่ต้องเสียค่ารถ <laughs> ไปหา
เจ๊แดงไปหา
บ่ต้องเมื่อยหา
เจ๊แดงไปหาแล้วเจ๊แดงก็ซื้อ
เออ เอากล้องเฮ็ดจั่งซี้
หาใหม่ท่านผู้ชมซื้อเจ๊แดงก็ซื้อ หมดก็ซื้อ แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อทุกสำนักเนาะค่ะซื้อแต่สำนักที่เฮามัก
เนาะ
สำนักใดเฮาบ่มักก็บ่ซื้อเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
พ่อตานั่น
อืม
เราถือเลขตั้ง35,000 สัมภาษณ์
เรามาจากไส
เราได้เราเลขสูตรเราอะล่ะ
เออ คือบ่สัมภาษณ์เลาแหน่
บ่ทันละสัมภาษณ์เราอยู่
ไปสัมภาษณ์แต่หม้องอื่นของเจ้าของบ่ถาม
แม่น อันอยู่อันเรือนบ่ถามกันจักเที่ย
ที่ว่าเพิ่นถูก 5,000
เออบัดนี้เพิ่นไปเบิ่งบิลมันบ่แม่นเพิ่นถูก 35,000
บ่ เพิ่นมัก อืม เพิ่นโซกันส่ำนั้นติ
เออมาโทรกันซ้ำนั่น
ถ้าหลานออกมา
ฮะ
ถ้าหลานน้อยออกมาก็ตีใส่ 910น่ะ
ใส่
งวดที่ผ่านมา
910 บ่ ของงวดก่อน
910 งวดที่ผ่านมา
เห็นอยู่ 924กับ910
910นั่นแหละ
เออได้บ่ล่ะบัดนี้
งวดนี้เป็นจังไดค่ะปู่
ก็บ่ได้สนใจน้ำหลานแล้วก็เว้าอยู่
บ่
เป็นจังไดค่ะปู่งวดนี้คือบ่
เว้านำกันอยู่นี่หลายคนอยู่
โอ้
โอ้ยเพิ่นโทรกันว่าแล้วเพิ่นว่านั่น
นิกแล้วนอนนอกบุตร
เพิ่นว่าเขียนนั่นเขียนไว้แม่นั่นเด้อเพิ่นว่านั่นเพิ่นเลยเขียนไว้เพิ่น
แค่แค่เขียนตัวเดียวนะคะไม่อยากเห็นเขียนแต่901
อืม
เพิ่นว่านั่นคันบ่ออกตัวนั้นมันจะออกตัวนี้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่านั่น
ตัวใดก็
เขียน914ไว้แน่เพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นว่าจังซี่เลยเขียนไว้เพิ่น
914บัดนี้มัน910
บัดนี้ก็เลยว่าตัวนั้นเพิ่นเลยว่าเขียน
ที่เขียนไว้ 014
อัน
014ด้วยค่ะปู่
014กับอันนั้น 901เพิ่นว่า
014
ค่ะ
เพิ่นบอกเขียนไว้
901อ๋อเพิ่น
ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่ค่ะปู่เขาจังได
เพิ่นบ่ได้บอกว่าซื้อลอตเตอรี่เพิ่นบอกแต่ว่าน่ะเขียนไว้แน่ว่าซั่น
เขียนไว้ให้แหน่ติ
เขียนไว้ให้แน่
เพิ่นว่าเขียนไว้แน่ว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นเขียนให้เบิ่งอยู่อันอยู่อันอยู่ควันไหม
อยู่ในกล้วยนั่นก็เห็นเป็น31หรือ91เว้าอยู่เดะในคลิปน่ะ เป็น31หรือ91นี่แหละในกล้วยอั่นเพิ่นนั่น
นั่นล่ะเพิ่นนั่นเพิ่นให้เขียนซ้ำนั่น
ไหว้
งวดนี้มีสำนีแล้วค่ะปู่
ไม่ใช่นี่ บ่มีเพิ่มแล้ว บ่มีเพิ่มเพิ่นบอกแล้ว
งวดก่อนก็ว่า4 49เอาคักๆเลยปู่ว่า
แต่ว่าเพิ่นว่าคันบ่ออกอยู่คันบ่ออกอยู่นี่ก็ออกอยู่หั่นแม่นออกอยู่หั่น
โอ้ย แม่นปู่ว่าจั่งซั้นล่ะ
ค่ะออกอยู่หันพันไปออกขายลอตเตอรี่เนาะปู่
เออ ถ้าบ่ออกอยู่นั่นก็ออกอยู่นี่49ปู่ว่าโอ้คือบ่ว่า19แหน่ดอก
แต่ก่อนนั้นคนยังถือก็ได้19น่ะ
ถูกตัวก็910 เนาะ 910
910 เขาเจ้าก็เลยว่าซื้อ เขาเจ้าว่าเอา91กับอันกับ10เขาเจ้าว่าหั่นเขาเจ้ามา
ก็ซื้อคือกันแต่ว่าเลขเขาเจ้าอั้นบ่ได้หลายซื้อลงข้างล่างเนาะบัด8
1991โดน70ด้วยค่ะปู่อยู่บ้านเฮา
มันเป็นเลขอันเป็นเลขอัน
70เขาให้บ่หลาย เขาให้น้อยพร้อม
มื้อนี้บ่ได้มาเบิ่งดวงเพราะว่าบ่ได้เขาเฮียนบ่ได้เอางานมา
เออเดี๋ยวมันรุ่น
มือรุ่นค่อยจะมา
เพราะว่านั่น แต่ว่าเลขล่างตัวนั้นเป็นเลขบนนะตัวนั้น
เลขบนเนาะค่ะ
เลขบน
เลขบนบ่ทันเลขล่างบ่ทันได้เนาะ
เลขล่างบ่ทันได้บ่ค่ะ
เลขล่างมันว่อนบอกคนน่ะ
เนาะ รอไก่หมูจังมาเนาะ
รอไกลมือเนาะค่ะ
เพราะว่าเลขล่างมัน
สอนเราครูกลัวเว้ย
เลขมันจะมีหนึ่งทั้งบนทั้งล่างมัน
อืม
แต่ว่าเลขล่างมันบอก
ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อเลขหนึ่งมาทั้งบนทั้งล่าง งวดก่อนนี่แหละเขาก็ให้มาว่าหนึ่งทั้งบนทั้งล่างเด้อ ก็โอ้ คันเอาแต่ล่าง คันเอาแต่บนบ่ลงล่าง
เขาเจ้าพากันเขียนอยู่หันละไม่ได้ไม่ยิ่งก็เจ้าโสกันอยู่หันละ เจ้าว่านั่น ผู้นึงว่านั่น410ผู้นึงว่า014ก็เจ้าโสกันโสเรื่องเลขละ
อ๋อ
410
เออผู้นึงว่า410ผู้นึง014
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยว่านั่นเออกระทั่งก็เขียน014เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นบอกแต่ว่าไปเขียนไว้เพิ่น
ค่ะอ๋อ อ๋อ
แต่วันที่2วันที่เพิ่นบอก
บ่อ๋อบอกต่องวดเลยเนาะ
เออวันที่สอง เออ
บอกต่องวด
เพิ่นบอกแต่วันที่สอง
เลขออกแล้วเพิ่นจะบอกเลย ทุกหมด
924แหมก็เห็นอยู่ <laughs> ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็สิถูกเนาะ
ก็เจ้าหาเด้อทุ่มหนองคายอุดรเขาเจ้ามาเขาเจ้าไปหาเนี่ย
แม่นบ่
หา924นี่เขาเจ้าว่าเลขท้ายสามตัว
เขาเจ้าไปไล่ซื้อลอตเตอรี่
อืม
เขาเจ้าถือเลขท้ายสามตัว
แล้วก็เจ้าถือเลขท้ายสามตัว
ก็910อีกเนาะ ก็ว่าเอ้า91ก็ตรงกับ
เอาผู้หนึงอันเพิ่นโทรมาหาว่าเพราะว่าเพิ่นนั่นบูชาตะกรุดไปเพิ่นถือเลขอะ เลยว่าโทรไปหาเพิ่นเด้อหาเจ๊แดงกับอัน
เพิ่นคุยอยู่ตัวเพิ่นคุยอยู่เพิ่นคุยอยู่ว่าเพิ่นได้ตะกรุดไปแล้วเพิ่นถูกเลข
หมดผู้เด้อ เออ เออ
ก็มีอยู่ค่ะก็ตั้งแต่
อืม
ก็มีมาหลายคน
งวดว่าหันเพิ่นก็ถือมามันโทรมาอยู่บ้านนี่
อืม
มันว่านั่นหนูบูชาอันไป บูชาน้ำมดไปเด้อ
โทรหาเจ๊แดงบ่ได้รับเจ๊แดงอยู่ในวัด
ถือสามตัวตรงค่ะปู
เมื่อหันมันก็ถือสองตัว
แม่นงวดก่อนบอกค่ะ
อืม
เออ
ก่อนนั้นมันถือสามตัวตรงมันโทรมาอยู่
อืม อืม
แต่ว่างวด
เมื่อหันเพิ่นเพิ่งหันเพิ่นฟันได้19เมื่อหัน เพิ่นอธิษฐานแล้วเพิ่นเลยฟันได้19เมื่อหัน
อืม โอ
มันโทรมาอ้ยู่บ้าน
หนูเห็นแขนอยู่ข้อซองหนูคือบ่ฝัน
เขาเจ้าโทรมาอยู่เจ๊แดงบ่ได้รับอืม
ฮะ
หนูคือบ่ฝัน
เขียนล้อลิงใจให้ ปูเขียน
เพิ่นว่าบ่กลับได้แล้วเพิ่นว่า
ล่างบ่กลับนะคะ
ว่าหันก็บ่กลับคือกัน49
เออบ่กลับคือกันสี่เก้า
เข้าหลักอยู่
เขาอยู่ค่ะเก้า
น่าสิว่า19ก็ซื้อว่า19ก็ซื้อแต่บน ล่างบ่ซื้อ8228ก็ซื้อแต่บนบ่ซื้อล่างเอ้ยซื้อแต่ล่างบ่ซื้อบน
เจ๊แดงซื้อเลขได้ใจมา
เอ้ย ซื้อสลับกัน
สิบ สิบเก้าซื้อบน28ซื้อล่าง
ใจหาย
เนี่ยได้การแล้วนะ
งวดก่อนก็หมดแต่น้อยเขียนให้ห้าตัวเคยซื้อแต่50ตัวจะเขียนให้กันห้าตัวมัน
เขียนหาเนาะหนูก็เขียนหา
โอ้ท่านผู้ชม
โอ้มาแล้วเลขล่างนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเลขล่าง
เอาละ 561 6171
61กับ71 งวดวันที่ 17 นะคะ เดือนมกราคม 2564 เนาะค่ะท่านผู้ชม
บ่ไม่มีก็บ่เปิด บ่เรียนบ่เรียน
คิดว่าน่ะ
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
เพิ่นน่าจะ
ผู้ใดล่ะเดี๋ยวนี้
บอกอยู่เนาะ
โอ้ ตอบประวัติบ่ไหวดอก
6171ค่ะท่านผู้ชม
6171ส่วนข้างบนก็จะเป็น
เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ
901 แล้วก็ 014เนาะค่ะ
ขึ้นฟังขายเด้บางที
เนาะ ตัวเลขทุกตัวหามาให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
6171ข้างล่าง <coughs> ข้างบน901กับ014ค่ะท่านผู้ชม
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วก็ลองไป
งวดก่อนเลขเขาทั้งเบิดสุโตเนาะ
ไปนี้บ่มีหยังสู้เพื่อน
ของสุโต
<laughs> เข้าสุโตสามโตนั่น
ตัวเดียวสู้ก็มาที่
สามโตกะไป
สลับ
ไปเลย
เขาทายลอตเตอรี่เนาะค่ะท่านผู้
เนาะ
ตามนี้
ชม เอาฟังไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
สวยเนาะ จัดค่ะท่านผู้ชม
ก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่ดูนะคะท่านผู้ชม
เนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ
มาพามาเบิ่งเลขธูปอีกตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชมปากกา
พิจารณานะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะ
เดี๋ยว นะ
ค่ะ
ปูเพิ่นสิว่าหยังค่ะ ปูเพิ่นสิว่าหยัง
ระวัง ระวังตัวนี้ไปแทนตัวนี้เรื่อง
ตัวใดคะ
อ๋อ
ระวังตัวนี้
ตัวอ๋อเป็น
เจ็ดนี่สิไปแทนหนึ่ง
67บ่ค่ะ
เนี่ยระวังตัวระวัง
7ไปแทนหนึ่งก็สิเป็น 67ค่ะ
ระวังเจ็ดแทน
เพราะเพิ่นบอกเป็นปริศนาอยู่นะ
หนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
167สลับกันค่ะท่านผู้ชมบนล่างเอา
เพราะว่าเพิ่นว่ามันแทนกันได้เด้อเพิ่นว่าสิ
จ้า
เป็น67เป็น61 ได้เนาะค่ะ
หนึ่ง
เออนั่นล่ะเออ
สามประตูหกประตูละ167เนาะ
เออ เพราะว่าเพิ่นบอกเป็นปริศนาว่าสามตัวนี้มันอาจจะ
ก็เป็นหยังค่ะ
ซับกันเด้อเพิ่นว่าสินะ
อ๋อเพิ่นบอกว่าอาจจะซับกันเนาะ สามตัวนี้
176 167เฮ็ดหกกลับเนาะค่ะท่านผู้ชมเฉพาะล่างเนาะ
เป็น 61 16 71 17แล้วก็
แล้วก็กลับคือบ่เก่งนะ
67 บ่ต้องกลับว่าซั่นท่านผู้ชม
หนูยานหนูเก็บคือเจ๊แดงมาที่แล้ว
<laughs> บ่กลับแล้วก็บ่บนบ่ล่างน่ะมันเจ็บ
ว่ากลับแล้วก็บ่บนบ่ลางอ้อม
บ่ต้อง พูดบนล่างนะ
บ่กล้าเลยแล้วติ
บ่ต้อง ล่างเลย
ไปเฮ็ดคือเจ๊แดงเลย
เอาละค่ะ
โอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงานเดือน
กันไว้ผิดพลาดละบนล่าง กลับตัวพร้อม
คนเดิมเดือนสกาว Channel นะคะ
บนล่างพร้อม
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ลงทุนหลาย